มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีในวันนี้จากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิว บทที่เจ็ดข้อที่สิบห้าถึงข้อที่ยี่สิบความว่า เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสแก่บรรดาศิษย์ว่า จงระวังประกาศกเทียมซึ่งมาพบท่าน นุ่งห่มเหมือนแกะ แต่ภายในคือสุนัขป่าดุร้าย ท่านจะรู้จักเขาได้จากผลงานของเขา มีใครบ้างเก็บผลองุ่นจากต้นหนาม หรือเก็บผลมะเดื่อเทศจากพงหนาม ในทำนองเดียวกัน ต้นไม้พันธุ์ดีย่อมเกิดผลดี ต้นไม้พันธุ์ไม่ดีย่อมเกิดผลไม่ดี ต้นไม้พันธุ์ดีจะเกิดผลไม่ดีมิได้ และต้นไม้พันธุ์ไม่ดี ก็ไม่อาจเกิดผลดีได้ ต้นไม้ทุกต้นที่ไม่เกิดผลดี ย่อมถูกโค่นทิ้งในกองไฟ เพราะฉะนั้น ท่านจะรู้จักประกาศกเทียมได้จากผลงานของเขา คุณผู้ฟังครับการล่อลวง ที่ไม่ดีไม่ถูกต้องมีอยู่มากมายรอบตัวของเรา เปรียบเสมือนประกาศกเทียม ประกาศกเทียมซึ่งทำให้เราหลงไหล คล้อยตาม และชื่นชมกับความสุขภายนอกเพียงชั่วคราว แต่ภายในเปรียบเสมือนกับสุนัขป่า สุนัขป่าที่คอยกัดกินและชักนำเราไปในทางชีวิตที่ไม่ถูกต้อง คริสตชนของเรา คริสตชนของเราย่อมต้องดำเนินอยู่ท่ามกลางสิ่งเหล่านี้ จำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องพึงระวังตน ไม่สัมผัสและไม่ติดยึดเพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอก หากแต่ต้องตระหนัก ตระหนักถึงคุณค่าและผลที่อยู่ภายใน อันจะนำความชื่นชมยินดีและความสุขตลอดนิรันดร คุณผู้ฟังครับ จากบทพระวรสารวันนี้ทำให้เราย้อนนึกถึงสมัยพันธสัญญาเดิม ครั้งนั้นมีประกาศกจอมปลอมอยู่ดาดเดือน คนเหล่านี้พูดแต่ในสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์หรือประชาชนชอบฟัง และก็อ้างว่าเป็นพระวาจาของพระเจ้า ทุกวันนี้คุณผู้ฟังครับ ทุกวันนี้ก็มีผู้ประกาศข่าวดี หรือประกาศกเทียมเท็จดาดเดือนเช่นเดียวกัน วันนี้พระเยซูทรงเตือนเราให้ระวัง ระวังคนที่ถ้อยคำฟังดูเคร่งศาสนา แต่แรงจูงใจที่แท้จริงของพวกเขาก็คือเงิน ชื่อเสียงและอำนาจ วันนี้เชื่อว่า หลายท่านคงจะมองออก คงจะดูออกว่าใครคือประกาศกเท็จเทียมขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ